โอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนเกมนะครับวันนี้จะเป็นคลิปมาสอนทำเจ้าเทศกาลวันหยุดนะครับก็การ์ดใบเนี้ยที่คนเขาดึงเหรียญกันเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับวันนี้เราจะมา ทำให้มา soft ลงนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู quest นะครับผมจะมาทำ quest นี้ให้ดูก่อนนะครับผมจะทำ2 quest นะครับวันนี้นะก็ไม่มีอะไรเยอะครับจะมี quest อัปเกรดให้ดูกับ quest ทำการ์ดนะครับ quest ทำการ์ดเนี่ย ง่ายๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ quest การ์ดนะครับเดี๋ยวผมจะนำการ์ดเนี่ยเอาไปเสียบใส่เล่มใดเล่มหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับสมุด25นะครับและเพื่อนๆดู quest นะครับดู quest ก่อนนะครับว่า quest เนี่ยคือได้รับการ์ดใหม่1ใบ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการ หลอมอุปกรณ์ครับ มาคือผมต้องใช้อยู่แล้วนะครับสำหรับการหลอมอ่ะผมเลยมาทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือ อุปกรณ์นะครับที่มันใส่การ์ดนะเพื่อนๆจะเห็นการ์ดนะครับแล้วก็ต้องใช้หินจิตเงานะครับ เดี๋ยวผมกดหลอมให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาที่ quest กันก่อนนะดูให้มั่นใจอีกทีนะครับว่า quest ตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะครับ4นะดูนะ ก็ต้นทุนจะถูกมากๆนะครับถูกลงเยอะครับถูกกว่าไปซื้อเหรียญมาสุ่มอีกเยอะ ดูนะกดหลอม โบะ ได้การ์ดใหม่1ใบเป็นยังไงครับเพื่อนๆ ก็ได้การ์ดใหม่1ใบอะครับก็เนี่ยครับง่ายไหม ง่ายกว่ากันเยอะนะครับแล้วการ์ดมันก็จะกลับมาอยู่ loop เดิมเนี่ยใส่เหมือนเดิมครับปึ้ง เสียอันชิ้นละเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอหลอมนี่อันก่อนเพราะว่าผมต้องทำเยอะนะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปให้เลยเอาไว้ให้เพื่อนๆรับชมนะครับเนี่ย quest ก็ขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีทั้งหมด2 quest นะครับเนี่ย quest แรกเนี่ยก็ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมก็ไปทำไอ้ quest อื่นต่อนะครับก็ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับของผมอ่ะผมต้องใช้ในการทำอาวุธเงาอยู่แล้วไงสำหรับการอัพขึ้นเลเวลนะครับ แล้วต้นทุนมันก็ไม่แพงครับอันละ 4,000 กว่านะพอดีเข้าตลาดกลางแล้วมันขึ้น loading นะผมก็เลย ไม่ได้เข้าให้ดูนะครับตอนนี้ก็จะมีแค่ ทำง่ายๆเนี่ยทำง่ายสุดก็จะเป็นการ์ดเนี่ยครับแค่หาการ์ดใบไหนก็ได้ใบหนึ่งเข้ามาครับแล้วก็ทำการใส่ครับเนี่ย กดใส่ไปกดเสียบผมซื้ออุปกรณ์ พวกอาวุธ 25 มาย่อยนะครับเพราะว่ามันราคาไม่แพงครับผมกดหลอมไปเลยได้จำนวนรอบด้วยนะครับสบายสบายนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนนะอันนี้แล้วแต่นะครับปึ้งพอกดเนี่ยมันจะได้การ์ดมามันจะมี quest ครับ อันนี้คือ quest ยังไม่ผ่านนะครับแต่ quest นี้มันใช้2ใบเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา2ใบนะครับผมซื้อมา50เล่มนะครับสำหรับเจ้าชิ้นนี้นะแล้วมันก็มีพวก quest อัปเกรดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนี่ยไอตรง GVG มันคืออัปเกรดนะครับก็มัน bug นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆให้นะครับทำง่ายมากๆสำหรับการ์ดเนี่ย ก็กดใส่ครับ คือใส่พวกอาวุธนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยมันค่อนข้างใช้เยอะในการเอามาหลอมหินนะครับ เนี่ยกดหลอม loop เดิมครับ ใช้ loop นี้อย่างเดียวพอแล้วก็ได้การ์ดนะครับ ก็มาทำให้ดูเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนี่ยนะ ได้แล้วครับ quest เรียบร้อย ก็เอาไว้แลกชุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ทำกันไปได้นะครับ ผมก็จะมาไกด์ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมไล่ทำหินแล้วก็ดึงการ์ดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับการทำ quest นะครับของเทศกาลแบบง่ายๆนะสำหรับการ์ดนะครับ ดีกว่าคุณไปสุ่มนะครับ เจ้าเหรียญพวกนี้คือเหรียญมันแพงครับตอนนี้เหรียญแม่งโคตรแพงเลยเหรียญนึงอ่ะคือซื้อทีนึงอ่ะต้องใช้ 35 เหรียญในการสุ่มแต่ละครั้งนะครับ คุณซื้อการ์ดไปเนี่ย ผมซื้ออันเนี้ยมาชิ้นละ 4,000 กว่าเองนะครับ แล้วก็ใช้การ์ดวน loop ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแมนเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นพวกไกด์พีทนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ